สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ พารวยครับ สำหรับมื้อนี้นะครับแอดกับพา FC ทุกท่าน มาพบมาพ้อนะครับ สัปเหร่อเอกนะครับซึ่งสัปเหร่อเอกนี่ เพิ่นก็ได้ให้โชคให้ชัยงวดก่อนนะครับ ก็เข้าเต็มๆนะครับหลังจากนั้นมาต่องวดเพิ่นก็มาให้ทีมไว้2ชุดแล้วเมื่อวานนี่นะครับ สัปเหร่อเอกก็ได้มาหาผมอีกนะครับแต่ว่าผมออกไปถ่ายคลิปอยู่ด้านนอก กลับมาพ่อเพิ่นกับค่ำๆสัปเหร่อเอกก็บอกว่ามาแจ้งข่าวดีว่าซั่นได้ตัวเลขมาเพิ่มว่าซั่น ซึ่ง ผมก็เลยบ่ว่างเพราะว่ามันเดึกแล้วผมกลับมาฮอดก็เลยบอกว่ามื้อเช้ามาแต่เช้าสัปเหร่อเอกกัน มาแต่เช้าแล้วครับเมื่อเช้านี้ครับ มาตั้งแต่ตะเวนยังบ่ขึ้นพุ่นน่ะ มาถ่าบอกเลขนะครับซึ่ง นะครับสัปเหร่อเอกก็บอกว่าได้ตัวเลขเพิ่มมาแล้วข่าวดีนี่มั่นใจหลายว่าซั่นเอ้าเรื่องเล่าสิเป็นจังไดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังไปพร้อมๆกันเลยครับตามแอดมาครับสวัสดีครับสัปเหร่อเอกคร
สวัสดีครับสัปเหร่อครั
บั
บ
โอ้มื้อนี้สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสโอ้มีรอยยิ้มไว้มื้อนี้
ว่านผมไปงานครับสองงาน
ไปงานสองงานไปงานอย่างงานเผาศพพวกเราเนี่ยบ่
ครับ แม่นครับ
ไปส่งสการคนตาย
นี่ไปแม่นครับมีไปอีกครับ
มื้อนี้ก็ไปอีก
มีไปหมู่เจ็ดไอออดไอออด
โอ้
ออดดูได้ไหม
บ่
ครับ
ปาดตัว
มือนึงนี่รับงานจากงานไหนถามเนี่ย
ไป
สองสามงานครับ
สองสามงาน
บู๊ยสัตว์
ผมไม่ปล่อยหลาย
โอ้ป่วย
เป็นโรคหัวใจโรคมะเร็งไปซั่น
โอ้เป็นโรคหัวใจเป็นโรคมะเร็ง
แม่นครับ
เนาะ
อืม
แล้ววันนี้สัปเหร่อเองนี่ เวลาไปจังเสียไปซอยงานจังซี่เพิ่นให้บ่เพิ่นให้ค่าซอยงานซอยการบ่
ในเมื่อ200ครับ
โอ้ให้เที่ยละ200
ให้เตี้ยค่าตั้งหีบว่าครับเปิดเสียงรถ
โอ้เพิ่นให้ค่าเปิดเครื่องเสียงกับค่าล้างหีบล้างหีบเนี่ยก็คือ
ซื้อ แม่นครับ
หีบใส่ผู้เสียชีวิตนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
หีบเย็นแม่นบ่
ครับ
หีบเย็นโลงเย็น
โอ้หีบเย็น
บัดนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องตัวเลขตัวเบอร์ในส่วนของสัปเหร่อเอก ที่ให้ไว้ที่แรกเนาะสัปเหร่อเอกก็
ครับ
ให้ตัวเลขทิมไว้แล้ว2ชุดแม่นบ่
แม่นครับ
มีตัวใดเนี่ย
216 750
216กับ 750 216กับ750เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
บาดนี้มื้อนี้มานั่งเฝ้าแต่เช้านี่ ได้ตัวเลขมาใหม่บ่ฮือจังได
ในเด็กต่อไม่อีก
ผู้ใดมาบอก
ไอ้ออดไม่บอกครับ
เอ้าโอ้ไอ้
ไอ้ออด
ผู้ที่เพิ่นตายนี่บ่
แม่นครับไอ้ออดบ้าน819
โอ้ ผู้ตายที่ไปเผาผู้ท่านนี่บ่เพิ่นเผาไป
บ่ครับ บ่ครับนี่เขาสิไปเผา
โอ้ยังบ่เผาบ่นี่
ครับเป็นผู้นี้
ศพคาเฮียนอยู่นี่
เมียครับมาบอกแต่ขึ้นครับ
มาบอกเมื่อคืนนี่
ครับ
มาบอก819ว่านี่
เมียครับไอ้ออดมาบอก
โอ้ยคันเผาเมื่อละหลายคนป่านนี้มันจิชนะบ่ผู้ที่มาบอกเลขที่เอาไว้บ่ เนาะ
เอาปรับปล่อยหลาย เอาปรับปล่อยหลายงวด
อืม
เอาค่อยปล่อยไป
เดี๋ยวจังไดก็ตามเบิ่งถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายคเทียมีการเปลี่ยนแปลงจังไดแต่ว่าช่วงนี้ก็
นี่
คือมีเพิ่มมากก็คือ819แม่นบ่
ครับมีบ่มีเปลี่ยนแปลงนั้นครับ
ยังบ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับเมื่อข้อของข้าสิบ่เปลี่ยน
โอ้
เปลี่ยน
หน้าตานี่เฮ็ดให้สดชื่นกว่านี้บ่ได้แล้วแม่นบ่
ครับ เมื่อผมมีงาน สิไปครับ
โอ้ยเนาะ
นี่เพิ่มสิได้รับรถอีกคันหนึ่ง นั่นเก็บครับ
มีเอาล้างรถก็รับล้างบ่
ครับ
โทรศัพท์ได้ไปโทรศัพท์น่ะ
นั่งครับอีซี่ทำไป บ้านไหน
FC โทรมาหาบ่
บ่ ผมว่าผมปิดแบบเบอร์ไหม
โอ้เปลี่ยนเบอร์ใหม่บ่โอ้ยคลิปนี้ย่านได้ลงเบอร์ให้เด้บาดนี้
เมียน
อืม
ย่านได้ลงเบอร์ให้ใหม่อยู่
ว่า ผมโทรมาหาตีเห็นเบอร์มี
แล้วบัดนี้ไปงานศพแต่ละหม่องแต่ละหม่องผู้ตายนี่ นำมาสุคนบ่
บ่ครับ
บ่นำมา
ครับน้ำมา
นำมาแต่ผู้ที่ให้เลขบ่
ครับ ผู้เดียวครับ
โอ้ นำมาผู้เดียว
ครับน้ำมาเพื่อวัดผู้เดียว
โอ้นำมาบอกเลข819ดิ
แม่นครับ
ปาดโธ่มาคักแต่ แล้วบัดนี้มั่นใจตัวใดที่สุดบัดนี้เลขเว้าเพื่อนว่านั่นอ่ะเอาโชว์โชว์โชว์เอาโชว์ให้เพื่อนนำในเขียนไว้ให้แล้วอ่ะ
นี่ครับ นี่ครับมันใจ
ไหน มั่นใจคือตัวขีดเส้นใต้ให้เนาะ นี่ครับผู้ชมครับผมกาหลังจากถามสัปเหร่อเอกเรียบร้อยนะครับแอดก็ได้มาเขียนตัวเลขนี่ลายมือนี่คือลายมือแอดเด้อพี่แอดเป็นผู้เขียนสัปเหร่อเอกนี่เป็นผู้ บอกผู้เว้านะครับเนื่องจากว่าเพิ่นเว้าบ่ชัดเจนปานใดเพิ่นมาบอกนะครับแอดก็เขียนตัวเลขไว้แล้วก็ตัวใดตัวเน้นตัวใดตัวมากเพิ่นแอดก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็เข้าใจตามนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อ ในส่วนตัวเลขสัปเหร่อเอกงวดวันที่1มิถุนายน2565ก็คือมีให้ต้องวัดก็คือ216 705แล้วก็มาล่าสุดเมื่อเช้านี่มานั่งเฝ้าถ้าบอกเลขแต่เช้าบ่แม่นแต่เมื่อเช้าแต่เมื่อวานนี่
อืม
เมื่อวานนี่ก็มา
แม่น
จนค่ำเพราะว่าเมื่อวานนี่เฮาออกไปถ่ายคลิปข้างนอกกันบ่
มาถ่าจนคือว่าจนฮอด5 ทุ่ม6 ทุ่ม
มาถ่าเมื่อวานนี่ก็เลยบอกว่าโอ้ยมันค่ำแล้ว FC เพิ่นบ่ลุกขึ้นมาเบิ่งดอก
เพิ่นนอนเบิดแล้ว
เพิ่นนอนมาแล้วก็เลยบอกว่ายามมื้อเช้าค่อยมาเด้อว่าซั่นไอ้ สัปเหร่อเอกก็เลยมาแต่เช้า มาแต่เช้าก็ได้มาบอกตัวเลขตัวเบอร์ตัวเพิ่มใหม่นี่ก็คือ819นี่ไป FC ก็ลองเอาไปพินิจพิจารณานะครับในส่วนว่า ผู้ตายตามมาหรือบ่ตามมานี่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสัปเหร่อเอกเพิ่นอาจสิคุกคีอยู่ในส่วนนี้เพิ่นอาจสิสื่อสารได้มีสัมผัสที่6จริง อันนี้ก็เฮากับบ่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นกัน
ครับ
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเปลี่ยนไปได้แล้วก็มีความเปลี่ยนไปบ่ได้
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ ลองเอาไปพินิจพิจารณาทั้งช่องนำเสนอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมฉะนั้นแล้วตัวเลขตัวเบอร์ทุกตัว มีโอกาสออกหรือบ่ออกก็ได้ เอาง่ายๆว่าขัดชอบประจัดขัดกับพานไปรถ
แม่นครับ
เนาะ
ครับ
แต่ว่าขันผู้ใดชอบก็ให้ใส่สติดีๆใส่วิจารณญาณใส่สติดีๆนะก่อนสิลงทุนวิเคราะห์ดีๆว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นไปได้บ่เนาะตัวนี้เพราะว่าเลขมัน3หางได้ทั้งหมด
แม่น
เลข3หาง ก็มีความเป็นไปได้บ่19เนาะ19ให้ที่แรก216กันบ่
เดี๋ยวเด้อให้สัปเหร่อเอกจับไมค์ก่อนมันบังตัวเลขเดี๋ยว FC บ่เห็นเอานี่จับนี่เออนั่นน่ะ
มันบาง 216แม่นบ่ มันอาจจะเป็นไปได้6มาหมุน
ครับ
กลายเป็น9จริงก็เป็นไปได้แต่ว่าก็ถือว่าตัวเลขไม่ครับตัวเลขเก้าใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
เนาะ216มาอีกบัดนี้เป็น819ผู้ใดชอบชุดไหนก็พินิจพิจารณาเบิ่งเอาไป
ครับ ไปเลือกไปหาเบิ่งครับ
ใส่ดุลพินิจ ไปเลือกไปหาใส่ดุลพินิจของเจ้าของละไป บัดนี้ หลังจากหันมานี่ ได้มีฝันอีหยังดีๆบ่
บ่ครับบ่มี
บ่ฝันเลย
ครับ
มีตั้งแต่ ได้เลข819มาจาก
ผู้ชาย
ผู้ใดก็ที่
ไอ้ออด
โอ้ไอออด
ครับไอ้ออดรุ่นใหม่
โอ้เพิ่นเสียชีวิตเนาะ
ครับ
เพิ่นมาบอกเลขเนาะ
ครับ
เพิ่นอายุเท่าไหร่ล่ะผู้เสียชีวิต
ผมไปเบิ่งอายุ
โอ้บ่ได้เบิ่งอายุเนาะ
ครับ วันเตียของไอ้นายจ้อย
โอ้
ผม60 ปี
ฮะ บัดนี้ก็ เบิดแนวสิบอกแล้วนะมีเท่านี้เห็นบ่ตัวเลข บัดนี้ก็สิเว้าสู่ FC ฟังสรุปให้ FC ฟังเท่านี้บัดนี้เนาะ
ครับ
จังไดก็ขอบคุณสัปเหร่อเอกหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับสัปเหร่อเอกครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นคำเว้าคำจาจากสัปเหร่อเอกนะครับเพิ่นก็เว้าบ่ชัดปานใดก็ให้จับใจความบ่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับตัวเลขก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลก็จังซี่ล่ะ ตัวเลขสัปเหร่อเอกงวดวันที่1มิถุนายน2565ก็ได้ ตั้งแต่ตอนงวดเพิ่นก็มาให้ไว้คือ216นะครับ แล้วก็705ตัวมากก็คือ705นี่แหละครับ เมื่อเช้านี่ก็ได้มาเพิ่มให้ก็คือมี819ซึ่งสิมองกันอีกในแง่หนึงแล้วก็นะครับที่ให้มาหา216นะครับเลข6อาจสิหมุนเป็น9ได้บ่เพิ่นก็เลยมาให้อีก819หรือจังใด จังซี่นะครับก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับพ่อพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลชอบกระจัดขัดกระพานตัวเลขตัวเบอร์ก็เป็นธรรมดาครับผู้หมุนบางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานสโลแกนเก่านั่นแหละครับ ให้ใส่สติดีๆ ใส่วิจารณญาณใส่ ดุลพินิจดีๆก่อนสิลงทุนครับถือผิดก็อย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องครับชอบกระจัดขัดกระพานเด้อ สำหรับทางช่องกันนะนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น ฉะนั้นแล้วถือผิดก็อย่าว่ากันครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ตัวเลขแนวทางของสัปเหร่อเอกทั้งเบิดทั้งมวลก็มีให้ซ้ำนี่นะครับณปัจจุบันนะครับ โค้งสุดท้าย สัปเหร่อเอกสิมีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่ฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะครับมีความเคลื่อนไหวของตัวเลขสัปเหร่อเอกก็สิได้ฟ้าวออกมานำเสนอ ให้กดกระดิ่งกดติดตามไว้นี่คือเวลาแอดลงคลิปมันก็สิได้เด้งขึ้นพ่อพี่น้องก็สิได้รับรู้ข่าวสารด้านตัวเลขของ หลายๆสำนักหรือว่าสัปเหร่อเอกเนี่ยสิบ่ได้พลาดโอกาสนั้นไป สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิขออนุญาตจบการนำเสนอซ้ำนี้เด้อครับพ่อพี่น้องครับจังไดก็ ให้โชคดีมีชัยสมความมุ่งมา่ปรารถนาสุขูสุขคนสำหรับงวดวันที่1มิถุนายน2565นะครับก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวจังไดมีความคืบหน้าจังไดมีความเปลี่ยนแปลงจังไดในส่วนของตัวเลขของสัปเหร่อเอกกติฟ้าเอามานำเสนอก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ